เอ้ยอากาศหนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย ตื่นช่วงเช้าๆอากาศหนาวอากาศเย็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เมื่อคืนยังแต่หนาวพี่น้องอากาศสิบเก้าองศาว้าวโตหนาวนอนก็บ่หลับ นอนกิ่งไปกิ่งมาห่มผ้าก็บ่อุ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ เมื่อวานมันเป็นลมครับพี่น้องลมคักลมแน่เมื่อวานนี่ว้าวโตลมหนาว มื้อนี้ช่วงเช้าๆอากาศเย็น บ่มีลมปานใดครับพี่น้องแต่ว่าอากาศเย็น แสงตะเวนก็ออกพอลุบลูลุบลูนี่ครับพี่น้อง เป็นจังไดน้อทางบ้านพี่บ้านน้องหนาวบ่เนาะบ้านพ่อวนขึ้นหนาวคักแท้ ลมหนาวเริ่มมาแล้วฟ้าฝนก็คือสิเบิดแล้วครับพี่น้อง อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่อง YouTube พ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาพ้อกันคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ตรงหน้าพ่ออุบลกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหน้ามารอรถเกี่ยวอีกมื้อนึงผลปรากฏออกว่าเมื่อวานนี่บ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยรถเกี่ยวเพิ่นหนีจาก นายนาเพิ่นบอกว่าบ่ได้เกี่ยวมื้อวานกับมื้อนี้ครับพี่น้องผมมื้อนี้ก็มาลุ้นกันอีกมื้อนึง อ่ะช่วงเวลารอรถเกี่ยวครับพี่น้องผมรอลุ้นรถเกี่ยวกับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอีกมื้อนึงครับพี่น้องผม อากาศหนาวครับมื้อนี้ก็ได้ แสงแดดกับพอรีบีนี่ครับพี่น้องผมไปพี่น้อง ช่วงรอรถเกี่ยวเพิ่นสิมาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนากันอีกมื้อนึงครับพี่น้องผม บรรยากาศช่วงเช้าๆเป็นจังไดกันครับผมไปไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ อ่ะตัดภาพมาช่วงรอเวลารถเกี่ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้าอากาศ มีเมฆขาวๆครับพี่น้องมื้อนี้มื้อวานมืดครึ้มมื้อนี้เมฆเริ่มขาวแล้วเป็นเมฆ ลมหนาวแล้วครับพี่น้องแบบนี้ อ่ะไปพี่น้องมื้อนี้ ช่วงระยะรอรถเกี่ยว ก็มาเลาะทุ่งนากันอีกมื้อนึงครับพี่น้องผมป๊าดโธ่มื้อวานลมแห้งคักแห้งแน่เขาก็ล่มลงอย่างหลายเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ไปไปเลาะเบิ่งเขาอีกก่อน ไปหาเบิ่งจุดใดเพิ่นสิล่มใส่คู่ข้างหน้าครับพี่น้องสิได้ดันออก มื้อนี้ คือสิได้เกี่ยวดอกครับพี่น้องผม คาดว่าสิได้เกี่ยวดอกเพราะว่านายนาเพิ่นบอกไว้เมื่อวานว่าสิเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเมื่อวานก็เกี่ยวมื้อนี้ ก็มาลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ จังไดจังไดก็คิดว่าได้เกี่ยวครับพี่น้องผม ช่วงระยะรอรถเกี่ยวกับมาเลาะ ตรงหน้าอีกคือเก่าครับพี่น้องผมช่วงเช้าๆออกมาหน้าแต่เช้าเลยครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาลัดนายนาเพิ่น ถ้าเพิ่นมาก็สิได้เอาจังไดก็เอาให้ได้ล่ะครับพี่น้องผมมื้อนี้เพราะว่าเพิ่น เกี่ยวนี่จากเบิดดอกพี่น้องผมผู้ใดก็ได้หลายคนก็เกี่ยวเบิดล่ะ ยังพอวนผู้เดียวครับพี่น้องผมที่บ่ทันได้เกี่ยว เขาก็เริ่มล่มละบาดนี้ล่มหลายมันก็สิเสียหายครับพี่น้องผมเนี่ยแก่คักแก่แน่แล้วเขาก็ได้ แก่แล้วบาดนี้ เหลืองเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย เขานี่หน้าเหลืองเบิดแล้วบาดนี้ นกก็หลายหลายครับพี่น้องนกกระจอกมาเป็นร้อยเลย จักนกกระจอกบ่จักนกพิราบบ่จักนกอิหยังพี่น้องเต็มบาดเลย เพราะว่าเขารอบข้างๆเพิ่นเกี่ยวนี่จากเบิดล่ะ บ้านก็มาลงหน้าพ่ออุบลผู้เดียวครับพี่น้องผมโอ้ยกินมื้อนึงก็สิบ่น้อยดอกพุ่นน่ะกินเต็มอยู่ นี่ไงพี่น้อง โอ้แดดเริ่มบอกแล้วบาดนี้ แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่ แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย แดดเริ่มออกเรื่อยๆแล้วพุ่นนะ แสงแดดเริ่มมาแล้วครับพี่น้องผม อ่ะแต่เกี่ยวกับพุ่นละครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือสิเป็นช่วงเที่ยงๆบ่ายๆพุ่นละคือ รอเบิ่งนายหน้าเพิ่นก่อนเพิ่นสิว่าจังใด ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึงครับพี่น้องผม รออีกก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถ้ารถเพิ่นมาเกี่ยวแล้วมันสิบ่ได้รออีกครับพี่น้องผม เบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องช่วงระยะลมหนาวๆอากาศหนาวๆเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่นี่ โอ้ยหนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ยอากาศก็ได้ นอนก็บ่ได้เมื่อคืนนี่นอนกันป๊าดโธ่กิ่งไปกิ่งมาอากาศหนาว ตรงเนี้ยล้มลงหญ้าโผล่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ เขาล้มลงหญ้าโผล่ขึ้นมา ตรงเนี้ยเพิ่นมาขุดไว้ล่ะ อ่า อันพวกที่เพิ่นมานำรถเกี่ยว รถขึ้นบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ยคู่ขนาดน้อยๆขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย รถก็ดี มาลุ้นนำกันอีกมื้อนึงครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเขาก็ล่มเริ่มล่มขึ้นมาแล้วบาดนี้ที่ดันออกไว้ล่มขึ้นมาแล้วครับพี่น้องผมจะไปหาดันออกไปอีกอยู่ สิมาเก็บตามข้างคู่คะน้าออกนำครับพี่น้องย่านรถมันเอาให้บ่เบิด พ้อกัน ยามใดก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่ยามมื้อเช้าก็ยามมื้อแลงเลาะไร่เลาะนาคือเก่าล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เก็บได้เกี่ยวเนาะข้าวก็ได้ ยาม เพิ่นสิเกี่ยวให้ ฝนฟ้าก็บ่อำนวย ยามเฮาสิเกี่ยวรถเพิ่นเพิ่นบ่อำนวยให้คือกัน ว่างบ่พร้อมกันครับพี่น้องเอ้ย ระหว่างรถกับนา เวลาบ่ตรงกันครับพี่น้องผมก็ได้แต่รอจั่งซี้ล่ะ เนี่ย อ้าโธ่ล่มเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ อันนี้ดันออกไว้ดอก ทางนี้ว่างๆไว้หยังนี่พอวนมาเกี่ยว มาเกี่ยวอันเอาฤกษ์เอายามนี่มื้อนั้นก็ได้ มาเกี่ยวเอาฤกษ์เอาชัยจั่งซี้ล่ะเพิ่นล้มจั่งซี้มันสิบ่ได้หลายเดะครับพี่น้องข้าวก็ได้ ผู้เพิ่นเกี่ยวก่อนจนว่าเพิ่นเอาอัน ข้าวเก็บเบิดแล้วครับพี่น้องผม เพิ่นตากจนแห้งแล้วพอวนยังบ่ทันได้เกี่ยวนำเพิ่นอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อะว่ากันไปล่ะครับพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นบ่ว่างเราก็เกี่ยวไปเกี่ยวเองบ่ได้ เกี่ยวเองได้มันหั้งยากครับพี่น้องบ่มีไผเฮ็ดให้เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เบิ่งครับพี่น้อง นี่ จุดที่บ่ทัน เหลืองแต่กี้ก็เหลืองเบิดแล้วล่ะบาดนี้ ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ล่ะบ่เกินมื้อนี้ดอก อ่ามาอั่นเกี่ยวเอาฤกษ์เอาชัยไว้วันพฤหัสครับพี่น้องผม ก็สิแม่นมาแล้ววันพฤหัสคือกันล่ะครับพี่น้อง กำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มเริ่มเดิมที่ครับพี่น้องผมว่าวันที่ยี่เอ่อวันที่สิบเก้า ยี่สิบ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบพอดีครับพี่น้องคือสิเป็นแล้ววันที่ยี่สิบนั่นล่ะตามที่ความเว้าไว้ โอ้ ปากแม่นอีหลีตัวละพี่น้องความเว้านี่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้นี่ ถ้าได้เกี่ยวมื้อนี้ถือว่าความเว้าศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับพี่น้องผม ว่าอย่างช้าบ่เกินวันที่ยี่สิบ ที่เว้าไว้ ตั้งแต่เขาบ่ทันแก่พุ่นครับพี่น้องผม ถ้าได้เกี่ยวมื้อนี้ก็ถือว่าความเว้าศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับพี่น้องผม เนี่ยห่วงเขากำลังแก่เต็มที่แล้วครับพี่น้องผม แดดก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องผมแสงตะเวน ป๊าดโธ่ แต่ว่าแดดบ่อนนั่นนะพี่น้อง แดดก็พออุ่นๆนี่ล่ะบ่ถึงกับอุ่นยังหนาวอยู่ ทางนี้บ่เท่าใดดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ทันล้มครับพี่น้องผม จุดนี้ต้นเขาแข็งแรงดีอยู่ เพราะว่าเขาเพิ่นบ่สูงครับพี่น้องจุดนี้เลยบ่ล้ม เนี่ย สิไปล้มอยู่พุ่นดอก อยู่งานเดียวทางล่างพุ่น ทางด้านล่างพุ่น เนี่ย มันก็มีล้มเนี่ยที่อันรอบๆคู่ข้างหน้านี่พอวนนั่น ดันออกไว้ซื่อดอกมันได้ล้ม เนี่ยตามข้างคู่ข้างหน้านี่ กลางๆเพิ่นก็บ่ปานใดครับพี่น้องผม นี่ จุดนี้บ่ปานใดครับพี่น้องเพิ่นยังยืนอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้มาลุ้นกันอีกมื้อหนึงครับพี่น้องผม มาลุ้นไปนำกันสิเป็นจังไดผลสิออกมาแบบใดครับพี่น้อง คาดว่าจังไดก็ต้องได้เกี่ยวครับพี่น้องผมมื้อนี้ มื้อนี้สิรอดักนายหน้าจนได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องผม คาดว่าคงสิบ่เกินช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแหล้วพี่น้อง ต้องเอาให้ได้เลยมื้อนี้ รอผลไปด้วยกันครับพี่น้องผม นี่ที่ละเพิ่นเริ่มล่มเลยเด้แต่มา คลิปก่อนๆบ่ทันล่มเด้ครับพี่น้องนี่มามื้อนี้เมื่อวานมันล่มแห้งคักพี่น้องเอ้ยมันก็เลยล่มลงเรื่อยๆนี่ ล่มลงแล้วเพิ่นสิเอาให้บ่เบิดครับพี่น้องผม ไปไปไปเบิ่งนำกัน พี่มางานพี่งานลางพี่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางพุ่นเพิ่นเกี่ยวมืออยู่พุ่น เขาเพิ่นจมน้ำครับพี่น้อง เพิ่นว่าเอารถเกี่ยวมันจะเสียหายหลายเพิ่นว่าเพิ่นเลยเอาเพิ่นเกี่ยวเองพุ่นน่ะมัดไปพร้อมเกี่ยวไปพร้อมครับพี่น้องผม อ๋อตัวเกี่ยวผู้เดียว เขาจมน้ำ นี่ล่ะงานนี้เพิ่นล้มหลายกว่าหมู่ครับพี่น้องผม ขนาดตัด ตัดต้นเพิ่นว่าเขาเตี้ยเขาเตี้ยก็ยังล้มอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ตรงนี้ โอ้น้ำเริ่มแห้งพอดีเลยครับพี่น้องเนี่ย มันยังมีน้ำอยู่มื้อนี้น้ำเริ่มแห้งแล้ว ตรงนี้ล้มลงหลายแล้ว อ๋อโธ่ เนี่ยแต่กี้บ่ทันล่มบานเริ่มล่มหลายแล้วครับพี่น้องผม งานนี้บ่เท่าใดดอกนี่งานนี้เพิ่นเป็นข้าวเตี้ยครับพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นไปล้มจุดสูงๆพุ่น จุดที่แก่ก่อนหมู่ครับพี่น้องที่เพิ่นล้มก่อนหมู่ออกน้องแล้วบัดนี้ได้ข้าวสองน้องแล้วครับพี่น้องผม โอ้ย ล้มจมน้ำจนว่าเพิ่น เกิดต้นใหม่ขึ้นมาล่ะ มันล้มโดนหลายพี่น้องผมตั้งแต่ ฝนมาที่แรกพุ่น มันก็โดนแล้วเด้ครับพี่น้องเป็น จักมื้อล่ะเกือบเดือนแล้วมั้งที่เพิ่นล้มลงไป เออพอดีเลยครับพี่น้องผมน้ำแห้งแล้วบาดนี้ พอดีพอดีน้ำแห้งเลย น้ำแห้งเบิดเลยเนี่ย น้ำแห้งเบิดแล้วบาดนี้ เหลือนิดนิดหน่อยหน่อยปลาก็จักไปไสเบิดเขาจะเอาไปกินเบิดแล้วล่ะปลาก็ได้ นี่ ห้อยเพิ่นนั่นห้อยเพิ่นบืนตรงนี้นี่เกียงไม่ลายอยู่นี่พี่น้องตรงปากท่อนี่ เนี่ยตรงนี้พี่น้องล้มลงมาบาดนี้พันกันอยู่บนเขาโอ้ย ป๊อดโธ่บางทีพี่น้องเพิ่นล้มพันกันอยู่นี่ คักบ่พี่น้องบางทีล่ะ ป๊อดโธ่พุ่นนะ รถเพิ่นสิเกี่ยวให้เบิดบ่ล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะล้มพันกันอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ล้มพันกันเลยบาดนี้พันลุ่มอุ้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่แล้วพี่น้องเอ้ยจุดนี้แล้วที่มันบ่ได้เข้านี่ เอาไหมละปีหน้านี่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะมีแต่หญ้าเขียวจุ่มกุ่มอยู่พี่น้อง เขียวอื้อคืออยู่หญ้า หาเข้าแทบสิบ่มีเลยจุดนี้เบิ่งแหน่ งานนี่ต้องแก้ไขอย่างหลายเลยครับพี่น้องผมเนี่ย ปีหน้าเอาไหม ปีนี้ หาจุดอ่อนก่อน ปีหน้าจังว่ากันไหม เบิ่งแหน่ มีงานนี่ล่ะเข้าบางพี่น้องผมเข้าบางกว่าหมู่เลยงานนี่ มางานนี่ว่าสีบ่นี่ก็ยังได้อยู่ก็ยังหนาอยู่ครับพี่น้องผมนี่ งานนี่ก็เป็นคือกันที่ที่แรก นี่ปล่อยน้ำมันลงมาใส่ครับพี่น้องนี่พอวนปล่อยน้ำมัน อ่าน้ำมูลขี้งัวขี้ควายที่เพิ่นไหลมาจากอัน สนามโรงเรียนเก่าครับพี่น้องผมนี่ผมเฮ็ดน้ำล้นลงมานี่ให้เพิ่นอาบลงมาเพิ่นก็ได้ผลอยู่ตัวละครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น เพิ่นผูกงัวผูกควายพุ่นครับพี่น้องอยู่ตรงไอ้สนามโรงเรียนใกล้ๆพุ่นครับพี่น้องผมบัดน้ำมันก็จะไหลลงมานี่ล่ะ ไหลลงมาอาบลงมานี่ พอผมได้ปล่อยลงมานี่ครับพี่น้องนี่นี่ ที่เพิ่นขุดไว้นี่ ให้เพิ่นไหลอาบลงมานี่ ก็ถือว่าได้ผลนี่ครับพี่น้องเนี่ย เกิดขึ้นมาที่แรก เขาห่างๆครับพี่น้องผมบ่มีเอ็นบ่มีต้นเขาพ่อ พ่อบนดัดแปลงน้ำมาใส่มีห่วงขึ้นมาครับพี่น้องผมเนี่ย อ่ะมื้อนี้ก็มาลุ้นกันอีกมื้อนึงครับพี่น้องผม ว่าสิผลออกมาแบบใด จังรอเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องผมคาดว่าจังไดก็ต้องได้เกี่ยวแน่ๆล่ะมื้อนี้ก็ได้ คาดว่าสิบ่พลาดดอก เพราะว่าพ่อนายนาเพิ่นก็จังไดก็จะคุ้มเอาให้ได้ครับพี่น้องผม ว่าตอนนี้เขามันก็ล่มหลายแล้ว ตรงเนี้ย นี่ พุ่นรอบข้างๆเพิ่นเกี่ยวนี่จากเบิดแล้ว ย่างของเจ้าของผู้เดียวนกหนูปูปีกลงมากินเบิดครับพี่น้องผม นะ แดดก็เริ่มบอกละบัด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องผมจะลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ขู่สู่คนครับผม ร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุขคนครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผมไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับผม